สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเรียนไปกับครูกันติยา วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนคะ นักเรียนสังเกตสถานที่ด้านหลังครูไหมลูก ว่าตอนนี้ครูอยู่ที่ไหน ถูกต้องแล้วค่ะ ตอนนี้ครูอยู่ที่สวนสัตว์ เนื่องจากสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดใช่ไหมคะ ทำให้หลายๆคนไม่สามารถออกไปเที่ยวข้างนอกได้ แต่วันนี้ครูกันติยาจะพานักเรียนไปเที่ยวสวนสัตว์แบบออนไลน์กันค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปสวนสัตว์นะคะ ครูมีบทเพลงหนึ่งบทเพลงมาให้นักเรียนได้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลย
เพลง หนึ่งถึงสิบ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดีจำให้ดี one two three four one two three four five and six five and six seven eight and nine ten seven eight and nine ten Count again count again หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดีจำให้ดี
เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนคนไหนร้องเพลงตามครูบ้างเอ่ย ถ้าร้องตามปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเข้าไปดูสวนสัตว์ เดี๋ยวนักเรียนตามครูมาเลยนะคะ สัตว์ชนิดแรกที่เราจะเจอเลยก็คือยีราฟ มานับยีราฟไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สิ้นสุดเสียงนับที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นยีราฟมีหนึ่งตัว มาดูช้างกันนะคะว่ามีกี่ตัวมานับไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สิ้นสุดเสียงนับที่สอง เพราะฉะนั้นช้างมีทั้งหมดสองตัวนั่นเอง อ่ะ มาดูสัตว์ต่อไปเราเจอยีราฟแล้วก็ช้างแล้ว กรงถัดไปคืออะไรเอ่ย คือสัตว์ชนิดอะไรเอ่ย นักเรียนมานับไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นกวางนั่นเอง อ่ะ มานับไปพร้อมๆกันค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สิ้นสุดเสียงนับที่สาม เพราะฉะนั้นกวางมีทั้งหมดสามตัว อ่ามาเจอลิงอีกแล้ว มานับพร้อมกันนะคะ มานับลิงไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ลิงมีทั้งหมด สี่ตัวนั่นเอง ต่อไปเป็นสัตว์ชนิดไหนมาดูกันนะคะ ถัดไปก็คือนกนะคะ นักเรียนมาช่วยครูนับนกหน่อยนะลูกว่ามีว่านกมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิ้นสุดเสียงนับที่ห้า เพราะฉะนั้นนกมีทั้งหมดห้าตัวนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าเพลินแต่นับสัตว์นะคะ อย่าลืมว่าเราต้องไปทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่มหนึ่ง หน้าที่ หนึ่งถึงแปด มาส่งครูในวันเปิดเทอมด้วยนะคะ เนื้อหาก็คือการนับจำนวนที่เราเรียนไปในวันนี้นั่นเอง จะเป็นการนับจำนวน หนึ่งถึงห้า ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นับสัตว์เพลินกันเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว ครูรู้นะว่ามีหลายๆคนที่ยังไม่อยากกลับบ้าน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาเที่ยวกันใหม่ แต่จะเป็นสถานที่อะไร จะไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ